วันนี้นะครับผมกำลังทำการพ่นสีท่ออยู่นะฮะผมก็เลยถือโอกาสตรงนี้นะครับมาแนะนำ กาพ่นสีเนาะ กาพ่นสีนะครับก็คือกาบนที่ผมจะแนะนำวันนี้เนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือกาละเอียดนะครับทำไมถึงเรียกว่ากาละเอียด เนื่องจากมันเก็บงานได้ดีนะครับมันเก็บเนื้องานได้ดีเนาะช่างอ่าหลักๆแล้วช่างเหล็กดัดเขาชอบใช้กันนะครับ กาตัวนี้เนาะเนื่องจากมันเก็บงานได้ดีนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพามาแนะนำกันเลยฮะว่าจะมีอะไรบ้างและวิธีการใช้ยังไงบ้างนะครับโอเค ผมจะเริ่มกันเลยนะครับเมื่อเราได้ทำการซื้อกามาแล้วเนาะ เมื่อเราซื้อกามาแล้วเราแต่แต่ละรุ่นที่เราเลือกใช้นะครับ ก็จะมีอยู่หลายๆรุ่นด้วยกันนะครับ ตัวแรกที่เราจะได้นะครับ ก็คือตัวกาตรงนี้เนาะ ตัวกาตรงนี้ก็คือตัวใส่สีนะครับ ตัวใส่สีนะครับ ตัวที่หนึ่งตัวใส่สี ตัวต่อไปก็คือตัวปืนของมันเนาะหรือว่าปืนยิงเนาะก็จะมาสองอย่างพร้อมกันนะครับมันจะอยู่ในกล่องเลยนะครับปุ่มปรับตัวแรกก็คือตัวที่อยู่ใกล้กับอ่าสายลมตรงนี้เนาะสายลมตรงนี้ ก็คือเป็นตัวปรับลมนั่นเองนะครับ ตัวปรับลมยังไง ก็คือปรับหมุนเข้าหมุนออกนะครับทั่วไปเนาะหมุนเข้าหมุนออกตามความแรงของลมนะครับ เราต้องการลมแรงแค่ไหนแล้วก็ปรับเท่านั้นนะครับค่อยๆปรับไปเนาะลองยิงดูบ้างลองปรับดูบ้างนะครับ ให้มันได้ที่ได้ทางเนาะนี่คือตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวปรับลมนะครับจะอยู่ใกล้กับสายลมพอดีเลย เรามาดูตัวที่สองนะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สองนะครับจะมีอยู่สองปุ่มนะครับใกล้ๆกันเนาะมีสองปุ่มใกล้ๆกันตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่งตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวใหญ่ๆตรงนี้เนาะจะเป็นตัวกำหนดอ่ากำหนดของ สีนะครับกำหนดสีกำหนดสียังไงคือ เราจะกำหนดว่าให้มันให้สีมันออกมากออกน้อยเนาะแล้วเราพ่นเราอยากให้สีออกเยอะอ่าเราอยากให้เราอยากให้อ่าอยากให้มันออกน้อยนะครับ เราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้นะครับ ปุ่มปรับตรงนี้ อ่าขันออกนะครับ ขันออกขันออกก็คือจะ อ่าทำให้สีมันเยอะขึ้นเนาะก็คือให้สีมันเยอะขึ้นขันเข้าสีก็จะน้อยลงนะครับ สีจะน้อยลงเนาะขันเข้านะครับ ขันเข้าสีจะน้อยลงขันออกสีจะเยอะขึ้นนะครับง่ายๆเนาะตามเข็มทวนเข็มนาฬิกาเนาะตามเข็มทวนเข็มเลยนะฮะเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปตรงนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวที่อยู่ข้างบนของตรงนี้นะก็คือจะเป็นตัวกำหนด หน้าลมตรงนี้เนาะกำหนดหน้าอ่ากำหนดหน้าสีตรงนี้เวลาเราสีอ่าเราใส่สีไปนะครับ ก็ โดยทั่วไปแล้วนะครับ สีมันจะไปตรง ก็คือไปตรงแล้วเราพ่นเนาะลองอ่าลองนึกภาพตามนะเวลาเราพ่นสีมันจะไปตรงนะครับ เมื่อเราขันเข้าตรงนี้ครับโดยทั่วไปก็จะขันที่สุดนะครับขันที่สุดก็สีก็จะไปตรงนะครับ สีก็จะไปตรงพอดีเลย เมื่อเราคลายออกนะครับ สีก็จะแหงนขึ้นนิดนึงอ่าหรือว่าจะลงนิดนึงนะครับ อืมก็ง่ายๆนะครับ โดยทั่วไปก็จะขันที่สุดนะครับ โดยทั่วไปก็จะขันที่สุดเลย เอาเรามาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็คือหน้าตรงนี้นะครับ หน้ากำหนดอ่าทิศทางของสีเนาะ ทิศทางของสียังไง มันจะมีตัวนี้เนาะที่หมุนได้ หมุนได้อ่าสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ ก็คือหมุนทุกหน้าได้นะครับ หมุนไปด้านไหนก็ได้เนาะ ก็ให้เราทำการขันตัวนี้ให้แน่นก่อนเนาะ ขันพอตึงครับ พอตึงเนาะ จากนั้นเราทำการหมุนตรงนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับหน้างานของเรานะครับ ว่าเราอยากให้มันสีออกแบบไหนนะครับ ออกแบบไหนยังไงก็คืออ่าโดยทั่วไปที่ผมใช้ก็คือมันหมุนตั้งใช่ไหมฮะ หมุนตั้งแล้วเราพ่นสีนะครับ เราเราพ่นสีเนาะ สีมันก็จะออกตรงนี้เนาะ หน้ามันจะกว้างอย่างนี้เลยนะครับ หน้ามันจะกว้างอย่างนี้เนาะ อ่า เมื่อเราทำการหมุน หมุนไปอีกด้านหนึ่งก็คือกลับไปอีกด้านหนึ่งเนาะ หมุนให้มันเป็นรูป หมุนให้มันตรงข้ามกันนะครับ สีมันก็จะออกเป็นแนวราบนะครับ แนวราบ ก็คือออกอย่างนี้เนาะ ออกเป็นแนวราบอย่างนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับแล้วเราสังเกตเอานะครับ หมุนแล้ว เมื่อเราหมุนเสร็จแล้วเราทำการลองพ่นดูนะครับ ว่ามันสีออกเป็นแนวไหนนะครับ ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับหน้างานของเราเนาะ ว่าเราพ่นเหล็กเข้าซอกเข้ามุมยังไงนะครับ ก็ขึ้นอยู่ตรงนี้ปรับตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะฮะ อุปกรณ์หลักๆอ่า หลักๆที่ต้องเรียนรู้ก็คือจะมีคร่าวๆประมาณนี้เนาะ ว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวขัน อ่าจะเป็นตัวขันอ่าตัวเก็บสีนะครับ ก็คือขันให้แน่นแค่นั้นเองนะฮะถ้าขันไม่แน่นพอก็เวลาเราพ่นที่สูงเนาะคือพ่นเหนือหัวเรานะพ่นเหนือหัวเราอ่ามันมันอาจจะคว่ำใส่หัวเราได้นะครับอ่าตัวนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ ถ้าเราขันไม่แน่นพอเนาะเวลาเราพ่นใส่หัวอ่าเวลาเราพ่นเหนือหัวเรานะครับ ก็อาจจะคว่ำใส่หัวเราได้นะครับก็หมุนให้มันพอตึงนะครับ